สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้ครูมิ้นจะชวนเด็กๆทำภาพฉีกปะโรงเรียนของเราค่ะ อุปกรณ์ในการทำ หนึ่ง ใบกิจกรรมฉีกปะโรงเรียนของเรา สอง กระดาษสี สาม กาวค่ะ ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เด็กๆคิดวางแผนว่าเด็กๆอยากจะให้โรงเรียนของเราเป็นสีอะไรค่ะ เมื่อเลือกสีที่ต้องการใช้ได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษสีนั้นมาฉีกเป็นเส้นยาวๆ จับกระดาษสองมือนะคะ มือหนึ่งจับ ส่วนอีกมือหนึ่งสำหรับฉีก หลังจากนั้นนำกระดาษสีเส้นยาวมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เด็กๆฉีกไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกสีที่ต้องการ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำกระดาษสีมาแปะที่ภาพโรงเรียนของเราค่ะ ในการแปะนะคะ เราจะทากาวลงไปรอบๆขอบของรูปภาพก่อนค่ะ อ่า หลังจากนั้นใช้กระดาษสีแปะไปตามขอบเลยค่ะ ระวังอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เมื่อแปะขอบเรียบร้อยแล้ว เราก็แปะด้านในค่ะ ทากาวให้ทั่วแล้วก็แปะลงไปเลย แปะกระดาษสีให้ทั่วทั้งภาพเลยค่ะ เมื่อเด็กๆแปะกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำผลงานไปผึ่งลมให้กาวแห้งค่ะ แล้วเด็กๆก็จะได้ผลงานโรงเรียนของเรา แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งผลงานมาให้ครูมิ้นดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย